สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาทำกล้วยแขกทอดกันนะคะ มาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ แป้งข้าวเจ้า 450 กรัมค่ะ แป้งข้าวเหนียว 50 กรัมค่ะ มะพร้าวขูด 50 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 250 กรัมค่ะ หัวกะทิ 600 กรัมค่ะ งาดำ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ กล้วยเหลืองสุกนะคะ สุกประมาณกระดังงานะคะ ไม่สุกมากนะคะ ก็เดี๋ยวมาเตรียมตัวทำกันเลยค่ะ ต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ขั้นตอนการผสมคนแป้งได้หายไปนะคะ วิดีโอไม่ได้บันทึกนะคะ เดี๋ยวก็จะมาขอบรรยายคร่าวๆนะคะ ว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างนำแป้งและส่วนผสมอื่นที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะคะ ได้แก่น้ำตาล แล้วก็เกลือ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียว แล้วก็มะพร้าวขูดนะคะ ใส่ลงอ่างผสม หลังจากนั้นค่อยๆเทกะทิลงไปและคนผสมให้เข้ากัน และตามด้วยงาดำนะคะ คนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แล้วก็พักแป้งไว้สักครู่นะคะสำหรับตัวแป้งที่เพิ่มแป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ ก็เพื่อให้ความกรอบนุ่มนะคะ เพราะถ้าแป้งใส่แป้งข้าวเจ้าอย่างเดียวก็จะเป็นกรอบแข็งนะคะ เราก็เลยใช้แป้ง2ชนิดปนกันค่ะสำหรับขั้นตอนการผสมแป้งนี้นะคะ หนูแหม่มขอเพิ่มน้ำปูนใสใส่ลงไปด้วยนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ เพื่อเพิ่มความกรอบและก็เวลาทอดไม่อมน้ำมันนะคะ ใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปูนใส และก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะสำหรับกล้วยของหนูแหม่มนะคะ หั่นแบ่งเป็น4ชิ้นนะคะ เพราะว่าลูกค่อนข้างอวบค่ะ ถ้ากล้วยของใครไม่อวบหรือว่าเล็กนะคะ ให้หั่นแบ่งเป็น3ชิ้นก็พอค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็เทน้ำมันใส่กระทะ รอน้ำมันร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ เราก็นำกล้วยใส่ลงไปในแป้งที่เราผสมไว้นะคะ ใส่ไปกะให้พอดี1กระทะนะคะนำกล้วยนะคะ ชุบให้ติดแป้งนะคะ แล้วก็นำไปทอดในน้ำมันนะคะ ใส่ไปให้เต็มกระทะเลยค่ะสำหรับการทอดกล้วยแขกนะคะ หนูแหม่มจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ เพื่อให้สีเหลืองสวยออกมากรอบ แล้วก็ไม่ไหม้ดำนะคะ ค่อยๆกลับด้านของกล้วยนะคะ ให้เหลืองสุกทั้งสองด้านนะคะ สีจะได้ออกมาสวยเสมอกันค่ะ ค่อยๆกลับไปเรื่อยๆนะคะนี่ก็สุกแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นได้เลย หลังจากที่เราทอดกันมานานแล้วนะคะ หลายกระทะแล้วนี่ก็เป็นกระทะสุดท้ายแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นใส่ถาดเลยค่ะ หน้าตากล้วยแขกของหนูแหม่มก็ประมาณนี้นะคะ สีเหลืองสวยทั้งสองด้าน แล้วก็กรอบมากๆเลยค่ะ รสชาติก็หวานมันกำลังดี หอมกลิ่นกะทิคั้นสดแล้วก็งาดำมากๆเลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ